เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังวันลอยกระทง1วันนะครับผมได้ออกมาเก็บขยะที่ชายหาดซึ่งตั้งใจมากเลยนะครับที่จะมาเก็บขยะกระทงนะครับ เพราะว่ารู้ว่ามันมีเข็มเหล่านี้ครับที่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำต่อมลพิษทางชายหาดนะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อทุกๆคนที่มาเล่นชายหาดนะครับ ดังนั้นการเก็บขยะครั้งนี้ จึงจำเป็นอย่างมากเลยครับ แท้จริงแล้วขยะทั่วไปก็เยอะพออยู่แล้วนะครับและยิ่งเป็นเทศกาลช่วงลอยกระทงแบบนี้นะครับขยะยิ่งมากเข้าทวีคูณเลยนะครับ และถ้าดูจากสถิติย้อนหลังนะครับของจำนวนกระทงในแต่ละปีนะครับถ้านับรวมแล้วนะครับเกือบ5ล้านกระทงเลยนะครับ แต่ที่น่ายินดีนะครับวันนี้ผมเก็บได้แค่เพียง1กระสอบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บต่อที่ตรงบริเวณคลองนะครับซึ่งเขามีทุ่นกั้นนะครับ
วันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน
ช่วงระหว่างที่ผมกำลังเก็บกระทงอยู่นั้นนะครับก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับกำลังเก็บสตังค์จากกระทงอยู่นะครับก็เลยชวนกันมาเก็บขยะกระทงกันดีกว่าครับซึ่งเขาก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ
ลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
และไม่นานนักนะครับก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสานะครับมาช่วยกันเก็บมากขึ้นนะครับ ซึ่งสามารถเก็บกระทงได้เยอะแยะเลยนะครับ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ว่าวันนี้เราเก็บขยะได้เยอะเลยนะครับขยะกระทง แล้วก็ขยะที่ ออกไปสู่ทะเลแล้วนะครับเก็บได้บางส่วนแต่ว่าท่าทางจะมาเรื่อยๆนะ จากต้นคลองนะครับ เอาล่ะถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จดี มีเด็กๆช่วยกันเยอะ มีหลายคนช่วยกัน นะเอาล่ะโอเค
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
หลังจากนำกระทงทั้งหมดขึ้นมานะครับเราก็เทรวมนะครับเพื่อจะได้มีการคัดแยกและเจ้าหน้าที่เขาจะได้นำไปจัดการได้อย่างถูกวิธีนะครับ
โอ้นี่คือความสำเร็จของพวกเราครับสุดยอดเลยเย้